สาลิกาดงเตรียมโทรคุย เซอร์เก มิลินโควิช ซาวิช แข้งลาซิโอ สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่ากำลังเตรียมเปิดการเจรจากับเซอร์เก มิลินโควิช ซาวิชกองกลางของทีมลาซิโอ ทั้งนี้รายงานจากสื่ออิตาลีระบุว่า ดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียรายนี้ได้ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ และสัญญาปัจจุบันจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดสาลิกาดงจะจัดการประชุมทางโทรศัพท์โดยตรงกับเซอร์เก มิลินโควิช ซาวิช ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่านิวคาสเซิลตั้งเป้าที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ โดยคาดว่าเดอะแม็กพายจะเปิดการเสนอราคานักเตะรายนี้ที่ 72 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,923 ล้านบาท สำหรับเซอร์เก มิลินโควิช ซาวิชในวัย 27 ปี ปราการหลังตัวเก่งของลาซิโอ คือมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลนี้ หลังจากทำผลงานยิงไป 3 ประตูและ 8 แอสซิสต์ในลีก